มาเลยครับ มาดูกันเลยครับว่าวันที่ 29 มีอะไรกันบ้างครับผม วันที่ 29 มีอะไรกันบ้างนะครับเนาะ ลาวสตาร์ฮานอยมารวม ลาวสามัคคี นอยพัฒนา ลาวนอยสามัคคี ลาวสามัคคี ลาวพัฒนาก็มีแล้วครับ ของน้องแมวครับผม วันที่ 29 นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ วันที่ 29 มาแล้วครับ นะครับ วันที่ 29 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม 29 มานะครับ วันที่ 29/7/67 วันที่ 29/7/67 ครับผม ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี นอยพัฒนา ครับผม นอยสามัคคี ลาวสามัคคี ลาวพัฒนามานะครับ ลาวพัฒนามานะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 059 ครับ 059 59 05 90 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มีตัวกันครับ มีตัวกัน 6 ไอ้ 06 20 แล้วก็ 14 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 29/7/67 ครับผม โปรดพิจารณาในการรับชมทุกครั้งทุกครั้งครับ พิจารณาในการรับชมทุกเทื่อทุกเทื่อนะครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ บ่ได้ว่าครับ ทำบุญด้วยนะครับ ซื้ออาหารใส่เพลครับผม ซื้ออาหารใส่เพลครับ ซื้ออาหารใส่เพลครับผม 0610827735 อ.ดงนาเพลินครับ นี่นะครับ เอา วันที่ 29/7/67 วันที่ 29/7/67 ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนาครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ แล้วจะให้ดูนี่ครับ จะให้ดูของ อ.ดงนาเพลินวันพรุ่งนี้ด้วยครับ อย่าลืมนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆ ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ อ่ะ ครับ ของ อ.ดงนาเพลินครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเลยนะครับ อ่ะ วันที่ 29 อีกแล้วครับ ทับ 7/67 วันที่ 9/7/67 ครับผม ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนาครับผม นี่ครับ มาแล้วครับ ลาวพัฒนามาแล้วครับ วันที่ 29/7/67 ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ครับผม ลาวสามัคคี นอยพัฒนา นอยสามัคคีครับผม ลาวพัฒนาครับ 539 39 59 53 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ครับ เอา ตัวกันมี 65 8 9 8 6 ครับ 86 68 ครับ 63 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยครับ ทำบุญด้วยนะครับ ซื้ออาหารใส่เพลถวายพระครับผม นี่เป็นของ อ.ดงนาเพลิน ลาวพัฒนา และรายวัน มาเน้นๆ เนื้อๆ ครับผม ของ อ.ดงนาเพลินครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ไม่ได้ว่ากันครับผม นะครับ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับเด้อ ของ อ.ดงนาเพลินเนาะครับเนาะ มาแล้วครับ ของ อ.ดงนาเพลินครับผม ครับ มาแล้วครับ ของ อ.ดงนาเพลินครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ เอา ของน้องแมวก็มาครับ รายวันก็มาครับผม 593 93 59 53 593 93 59 53 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ตัวกันมี 65 68 36 ครับผม ลาวพัฒนาครับผม มีลาวพัฒนาด้วยนะครับ เอา แล้วเรามาดูนี่ครับ มาดูของวันที่ 20 ทีนี้ครับ เฮ้ย ของ 29 ของวันที่ 30 มาแล้วครับ วันที่ 30 ก็มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ที่ 30 ครับผม ของน้องแมวครับ โอ้ มาศูนย์เหมือนเดิม <laughs> มาศูนย์เหมือนเดิมครับผม ครับ ครับ วันที่ 30 ก็มานะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มาแล้วครับ วันที่ 30/7/67 ครับผม วันที่ 30/7/67 ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคีครับผม นอยรอสามัคคี นอยพัฒนาครับ มาครับ วันที่ 30 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ให้ดูอีกหนึ่งวันครับผม วันที่ 30 ครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ไม่ได้ว่ากันครับ 5 ไอ 052 52 05 02 ครับ วันที่ 30 ครับผม ตัวกันมี 70 01 87 ครับผม วันที่ 30 อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่ก็มีครับของ อ.ดงนาเพลินครับ วันที่ 30 เหมือนเดิมครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยครับ วันที่ 30 ครับ มาแล้วครับวันที่ 30 ครับ ของ อ.ดงนาเพลินครับผม วันที่ 30/7/67 วันที่ 30/67/7 ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนา ฮานอยสามัคคีครับผม 392 92 39 32 ครับผม ตัวกัน 82 68 59 ครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นะครับ เอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม วันที่ 30 ครับผม วันที่ 30 ครับ แล้วมาดูแนวทางครับของน้องแมวครับ ของทาง อ.ดงนาเพลินฝันครับ นี่ครับ รัฐบาลไทยครับ ผสมผสานกันไปครับ ถ้าไม่ผสมผสานกันไปก็ไม่ค่อยจบครับ แนวทางรัฐบาลไทย วันที่ 1/8/67 วันที่ 1/8/67 ครับผม อ.ดงนาเพลินฝันครับ 950 95 ครับ 95 หรือว่า 950 ก็ได้ครับผม 56 หรือว่า 650 ก็ได้ครับ มีสองตัวครับ เลขทะเบียนรถ 8112 8112 ครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เป็น อ.ดงนาเพลินฝันครับ เดี๋ยวมาดูนี่ครับ มาดูนี่ จาก อ.ดงนาเพลินฝันมาแล้ว มาดูของรัฐบาลไทยของน้องแมวครับ มาอีกแล้วครับ ของน้องแมวมาอีกแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ของน้องแมวครับผม นี่ครับ ของน้องแมวชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ แนวทางน้องแมวรัฐบาลไทยมาแล้วครับ 1/8/67 อ.ดงนาเพลินครับ 9 7 0 9 7 9 7 9 0 0 7 ครับ วิ่ง 7 ครับผม แล้วก็ล่าง 10 ล่าง 10 ครับผม ตัวกลับ 01 ครับ วิ่ง 0 ครับผม นี่มีให้วิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ มานี่ครับ มาดูอีกครับว่า อะไรกันจะเกิดขึ้นครับ ว่าอะไรกันจะเกิดขึ้นเมื่ออุทัยเทวี บุกกุฏิครับ นี่ครับ อุทัยเทวีบุกกุฏิเกิดขึ้นมาแล้วครับ 404 04 44 วิ่ง 0 ครับ 404 44 วิ่ง 0 ครับผม จะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับ 583 583 83 58 53 ครับผม สุดยอดครับ อุทัยเทวีบุกกุฏิ อ.ดงนาเพลินครับ โทร 0610821735 ครับผม เหมือนเดิมครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นะครับ เอา